อะไรหลุด สลักหลุดป่ะ เป็นไรครับ ก็เนาะ เอา กำลังกำลังมันเลย อยู่ไหนเนาะ ที่เกิดอะไรขึ้นสักอย่างครับ เป็นไร เห็นจะวางบุ้งกีไปไหนเนาะ อ่ะเดี๋ยวดูเขาเช็คก่อนครับ ยกไม่ขึ้นหรืออะไรนี่แหละ เอา พักทานข้าวเช้าเสร็จแล้วครับ ลุยต่อเลย โอ้เดี๋ยวไปฝั่งนู้นครับ เดินดูแถวนี้ก่อน โอ้คันนี้นี่ ปีที่แล้วได้ถ่ายอยู่นะนี่ สายลั่นเนี่ยนี่ยังลั่นอยู่ไหม อู้โห ใหญ่มากครับสามนิ้ว น่าเข้าในอยู่นะ แต่ว่าวนไม่เยอะครับแต่ว่าโหดนะคันนี้ ปีที่แล้ว โชว์ผลงานไว้ครับ โจแปดสี่ อ่ะมาดูรถขุดหน่อย ไม่เจอกันนาน หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคันครับพี่น้องรถดำ วันนี้มาเขา เอามากันครบครับทีมงาน มาเจอกันหลายเดือนเลย โอ้ ขาใหญ่มาเองครับพี่น้อง ผมอยู่ที่ นี่แหละติดวัดเลย วัดบ้านตาฟางครับ อู้ ผมบอกว่าที่ในหมู่บ้านนี่ทางแคบๆเลยนะ รถไถดันมันๆเลยว่าไม่รู้จริงหรือเปล่า จัดชุดใหญ่ในรอบหลายเดือน ต่อดินทอง จัดจานย่านน้องขอนพี่น้อง แถวๆวัดกลางนั่นแหละ งามๆเลยนะ ออกนาครับ สี่สิบเซนน่าจะได้ อุ้มเอาอุ้มเอาเลยเนาะซุปเปอร์เอ็ก คันนี้เป็นซุปเปอร์เอ็กนะพี่น้อง จัดแต่งนาซาแต่ง มิชลิน ไฟสปอตไลท์ ยังนิ่มนวล รวดเร็วเหมือนเดิม ต้นไม้ต้นอะไรนั่นต้นอย่างใหญ่เลย ลงชุดใหญ่ครับห้าคันวันนี้รถดำ น่าจะมีสายลั่นอยู่ประมาณสองคันนะ อันนี้อันนี้ลั่นไหมเดก้าเนี่ย มีเดก้าอยู่คันเดียวครับนอกนั้นฮีโน่ รุมเลย โอ้ สายดินมาตรฐานแล้วครับ นี่มาขาวนี่แจ่มนี่มาขาวนี่ เห็นว่าแกซื้อมาเก้าแสนหรือเปล่าตอนนั้นเก้าแสนนะ นี่สายลั่นครับพี่น้องลั่นแน่คันนี้ขอบอกเลย แต่ทางออกไม่หนืดนะแต่ทางเข้าหนืดอยู่ <laughs> โอ้มาอยู่ทางผิดแล้วนี่คุณ เดี๋ยว ไปทางเดิมดีกว่า รถหล่อบ้านประวิตรครับ สีขาวขาวล้วน มีแค่การ์ตูนข้างหลังจงอางแค่นั้นแหละรูปอะไรไม่รู้นะรูป มีเขาด้วย มุงกี่ห้าฟันครับ กว้างมากร้อยสี่สิบนี่ เขาเรียกว่าศูนย์อะไรศูนย์จุดเจ็ดหรือเปล่าศูนย์จุดเจ็ดหรือศูนย์จุดหกนี่แหละ พามาชมเรื่อยไปนะพี่น้องผมก็ มีทีมงานไหนมาขุดแถวใกล้ๆบ้านผมก็พยายามจะ ได้ถ่ายทำให้ได้รับชมนะ ทีมงานรถขุดแถวๆนี้แหละอยู่ใกล้ๆก็ คุ้นหน้าค่าตาครับ โดยเฉพาะตอเดินทองในรุ่นแรกๆนะที่ผมถ่าย ออกไปแล้วสองคันครับ โอ้ยังนิ่มๆอยู่ครับยังไม่ได้แต่งทงแต่งท่ออะไรนะ เจ โอ แปด ซี รุม หก เอช อี ครับงานนี้ หก เอช อี คันเดียว เป็นอะไรไหมโค เป็นไรเนาะ อะไรหลุด สลักหลุดปะ เป็นไรครับ ก็เนาะ เอา กำลังกำลังมันเลย เป็นไรเนาะ ที่เกิดอะไรขึ้นสักอย่างครับ เป็นไร เป็นกระวางบุ้งกีเป็นไรเนาะ อ่ะเดี๋ยวดูเขาเช็คก่อนครับ ยกไม่ขึ้นหรืออะไรนี่แหละ ซื้อมือสองมาครับตอนนี้ก็เข้าปีที่ ปีที่สอง ถัดมาตอนนั้นสองล้านบาทแล้วบอกสองล้านนะ รวมทะเบียนรวมอะไรไปแล้วสองล้านครับคันนี้ อ่ะเดี๋ยวรอเฒ่าแก่มาก่อนครับไม่รู้เป็นไรสักครู่หนึ่งครับ อ่ะอันนี้เฒ่าแก่มาลองรถแล้วครับจะเป็นยังไง เกิดอะไรขึ้นเนาะ นี่เป็นกับโหมดการอะไรหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ รู้สึกว่าเป็นเงื้องะงะหรือหรืออะไรผมก็ไม่รู้นะแต่เห็นว่าแกลงจากรถเมื่อกี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเทสระบบก่อนครับ โอ้ตักอุ้มเอาอุ้มเอานะ น่าจะประมาณห้าถึงหกมุ้งกี่ครับประมาณนั้นเลยอุ้มขนาดนี้ก็ห้าก็พอแล้ว สวยงามแล้วงานเที่ยว วิ่งเทในหมู่บ้านครับ แต่จะเรียบร้อยแล้วครับ ลุยกันต่อ นี่ก็ต้องยืนอย่างเงี้ยพี่น้องลม ลมไปฝั่งไหนแมคโครต้องหันหน้าไปฝั่งนั้นครับเวลาตักใส่รถมันถึงจะไม่ฝุ่นเข้ารถครับ ฝุ่นมันจะออกจากตัวรถเนาะ แต่ถ้าแมคโครอ่ารถดำยืนฝั่งนี้ ฝุ่นมันจะเข้ารถ ถูกไหมครับหลักการแบบนี้ถูกไหมผมว่าถูกอยู่นะ ไม่แน่ใจว่าจะมีช็อตมีอะไรให้ดูหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจแต่ว่า ดินแข็งมากแต่แถวนี้ก็มีหลายทีมงานก็มาลอกไว้ แต่ก่อนก็ชอโคสิบเก้าก็มาลงครับตรงนี้ นาเดียวกันนี่แหละแต่ความต่ำยังไม่พอครับเอาลงลึกอีก ขูดออกไปให้หมดหญ้าไว้เลย ไม่มีประโยชน์หรอก เดี๋ยวค่อยใส่ปุ๋ยใหม่ครับ โอ้จัดหนักจัดเต็ม เป็นกระสวิงหรือเป็นอะไร เดี๋ยวผมถอยก่อนให้แกมาตรงนี้ก่อน แต่ก่อนตอนเดินทองนี่ก็จะมีมาร์คไฟครับ มีมาร์คไฟรุ่นรุ่นร้อยนะ มาร์คไฟรุ่นร้อยหัวคอปเตอร์ครับ ไม่รู้ว่ายังจอดอยู่บ้านหรือเปล่าหรือว่าขายไปแล้ว อ่ะรถดำครบกันครับ ผมก็พามาติดตามรับชมเรื่อยไปนะครับมีอะไรให้ ดูแถวบ้านก็ จัดไปครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่เทด้วยเข้าหมู่บ้านนี่แหละนี่ประมาณ สี่ห้าร้อยเมตร เดี๋ยวเจอกันใหม่ที่เทครับผม ตรงนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ ขอบพระคุณมาอย่างมากครับที่เข้ามาติดตามรับชม ขอให้ท่านโชคดี มีครอบครัวที่อบอุ่นครับสวัสดีครับ